สวัสดีค่ะ พบกับอาจิและช่องอาจิ New Car Family ค่ะ วันนี้ค่ะอาจิพาทุกท่านค่ะ มาอยู่กันที่ Nissan ที เค เอฟ นั่นเองค่ะ จะพาทุกท่านมารับชมกับ Nissan Almera Minor Change คันนี้ค่ะ คันนี้เป็นตัวเครื่องยนต์ หนึ่งจุดศูนย์ Turbo ในรุ่น อี แอล ราคาอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ คันนี้ค่ะมาพร้อมกับแคมเปญพิเศษค่ะ ของทางโชว์รูม Nissan ที เค เอฟ กันด้วยค่ะ แคมเปญแรกค่ะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ หรือผ่อนสบายๆค่ะ เพียง ห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทเท่านั้นค่ะ ต่อเดือนค่ะ และยังมีแคมเปญที่ สาม ค่ะ เลือกรับดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่ถ้าเป็นลูกค้าอาชีพพิเศษค่ะ ในกลุ่มอาชีพพิเศษก็สามารถเลือกรับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ หรือผ่อนสบายๆค่ะ เพียง แปดสิบสี่ งวดเท่านั้นค่ะ และยังมีให้เลือกรับดอกเบี้ยในกลุ่มอาชีพพิเศษค่ะ ศูนย์จุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ อีกด้วยค่ะ ลูกค้าเก่าค่ะ ที่ออกรถนิสสันทุกรุ่นไปแล้วค่ะ พร้อมรับส่วนลดค่ะ ในรุ่น Minor Change หนึ่งหมื่น บาทค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปรับชมตัวรถกันเลยค่ะ มิติตัวถังของรถค่ะ ความยาวของรถในรุ่น อี แอล คันนี้ค่ะ อยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตรค่ะ ความกว้างค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร ความสูง หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ มิลลิเมตรค่ะ และเดี๋ยวจีพาทุกท่านมารับชมกันเลยค่ะ เพราะว่าคันนี้ค่ะ เขาได้ทำการปรับเปลี่ยนโฉมใหม่มานั่นเอง กับคำที่มีว่า Minor Change ค่ะ ก็ตั้งแต่ด้านหน้าเลย กับตัวสัญลักษณ์ของนิสสันค่ะ ที่เป็นฟอนต์ปกติเราจะเราจะเจอในตัวนาวาร่าที่เป็นสีส้มแดง และก็ในรุ่นอื่นๆที่เป็นตัวโครเมียม และตัวฟอนต์ที่เป็นพื้นด้านหลังสีดำเงาค่ะ รอบนี้เขาปรับเปลี่ยนใหม่ในคันนี้ให้เป็นพื้นด้านหลังสีขาวนั่นเองค่ะ เป็นตัวฟอนต์สีขาว ด้านบนตกแต่งด้วยตัวสัญลักษณ์ค่ะ ที่เป็นเส้นตัดสีเทา แล้วก็ได้ทำการปรับเปลี่ยนกระจังด้านหน้าค่ะ ที่เป็นแต่ก่อนเป็นแบบ V-Motion ตอนนี้ให้มาเป็นแบบกระจังหน้าโครเมียม ดูหรูหรามากขึ้นนั่นเองค่ะ ก็จะได้เป็นเส้นตัดโครเมียม เป็นเส้นแบบนี้ด้านในก็จะเป็นสัญลักษณ์ของตัว Piano Black สีดำเงาค่ะ ก็จะเป็นในรุ่นของ Nissan Almera ตัวใหม่ Minor Change นั่นเอง ทางฝั่งด้านข้างค่ะ มาพร้อมกับไฟหน้าค่ะ ที่เป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนค่ะ นี่เลย ตัวนี้จะเป็นหลอดหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยวหรือว่าไฟด้านหน้าตัวรถค่ะ ทางฝั่งด้านข้างก็จะมีการตกแต่งค่ะ ที่เป็นเส้นตัดโครเมียมเช่นเดียวกัน ทางฝั่งด้านล่าง ตัวตกแต่งสีดำค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นลวดลายแบบลาย Kevlar ข้างในนะ จะเป็นลวดลาย Kevlar ข้างใน ลวดลายให้ดูเสมือนแบบรังผึ้งด้วยค่ะ มาที่ฝั่งของล้อด้านข้างกันค่ะ นี่เลย ในรุ่นนี้ในรุ่น อี แอล ให้ล้อมาขนาด สิบห้า นิ้ว กับยาง Bridgestone ค่ะ สเปคยางค่ะ อยู่ที่ หนึ่งเก้าห้าทับหกห้า อาร์ สิบห้า ค่ะ ด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกค่ะ มาพร้อมกับระบบช่วงล่างด้านหน้าที่เป็น MacPherson Strut พร้อมคอยสปริงและเหล็กกันโคลงค่ะ กระจกมองข้างในรุ่น อี แอล ให้ไฟเลี้ยวตรงกลางมาด้วยค่ะ ด้านบนจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลย สามารถพับเก็บแบบอัตโนมัติเวลาจอดได้อีกด้วยค่ะ ทางฝั่งด้านข้างตัวด้ามจับเปิดประตูนี่ก็จะมีตัวลวดลายเพิ่มมิติของตัวรถมาด้วย แล้วก็จะมีปุ่มกุญแจอัจฉริยะค่ะ สามารถใช้ตัวรีโมทค่ะ สั่งล็อกรถได้ แล้วก็ใช้ตัวปุ่มกุญแจอัจฉริยะได้เหมือนกันค่ะ ฝั่งของผู้โดยสารแถวที่สองค่ะ ก็จะเป็น ตัวจับเปิดประตูค่ะ ด้ามจับเปิดสีเดียวกันกับตัวรถเลย คันสีแดงคันนี้เลยค่ะ ก็ใครที่ชื่นชอบความที่เป็นสีแดงแบบนี้ ก็ต้องนึกถึง Nissan Almera คันนี้เลย มาทางฝั่งของล้อด้านหลังค่ะ ล้อด้านหลังที่ให้มาจะให้มาเป็นดัมเบรกค่ะ ตัวยางเป็นยาง Bridgestone สเปคยาง หนึ่งเก้าห้าทับหกห้า อาร์ สิบห้า กับล้อลอยขนาด สิบห้า นิ้ว สัญลักษณ์ก็เปลี่ยนไปด้วยนะ สัญลักษณ์เปลี่ยนเป็นสีเทา แล้วก็ตัวฟอนต์เป็นสีขาวค่ะ ด้านหลังค่ะ มาพร้อมกับช่วงล่างที่เป็น torsion beam แต่เป็นคานกึ่งอิสระนะ เป็นคานบิดนั่นเองค่ะ พร้อมเหล็กกันโคลงด้วย ถังน้ำมันเชื้อเพลิงก็จะรองรับความจุอยู่ที่ สามสิบห้า ลิตรค่ะ ด้านหลังของตัว Nissan Almera ในรุ่น อี แอล คันนี้ค่ะ ก็ให้มากับไฟท้ายแบบ แอล อี ดี มีตัวฟอนต์สัญลักษณ์ด้านหลัง Almera แล้วก็สัญลักษณ์แบบใหม่ค่ะ ที่ให้มาในตัว Nissan ฟอนต์สีขาว ตัวเส้นตัด แล้วก็ตัวครอบด้านในสัญลักษณ์เป็นสีเทาค่ะ สวยนะ อาจิว่าสวยอยู่เหมือนกันนะ ตัวสัญลักษณ์ที่ทำออกมาใหม่ มันทำให้ตัวสัญลักษณ์เข้ากับตัวสีรถมากๆค่ะ ทางฝั่งด้านล่างตัวกันชนด้านล่างหรือตัว diffuser ก็จะให้มามีตัวตัดเส้นมาสี่เส้นแบบนี้สวยงามเลย แล้วก็ยังมีตัวตัดคาดค่ะ ด้านหลังกับไฟทับทิมเป็นลาย Kevlar ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านดูห้องสัมภาระด้านท้ายกัน นี่ค่ะ ห้องสัมภาระด้านท้ายใน Nissan Almera ก็ยังกว้างขวางเหมือนเดิมเลย ให้มาแบบใหญ่ๆ เพื่อที่ทำให้เราจุของด้านในได้ด้วยค่ะ นี่เราต้องเข้าไปนอนเหมือนเดิม นี่ค่ะ ก็เข้ามานั่งได้ เข้ามานอนได้มุดได้ มันต้องมุดอย่างนี้ เพราะว่า เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็ทำให้ดูเลยว่าสามารถเข้ามานั่งได้ แล้วก็ยังสามารถเข้ามาวางสัมภาระต่างๆได้ค่ะ เดี๋ยว ก็แบบนี้ได้เลย นี่ มาดูทางฝั่งด้านล่างกันดีกว่า ด้านล่างตรงนี้อ๋อเขาให้ยางอะไหล่มานะ ยางอะไหล่จะอยู่ด้านใน แล้วก็มีอุปกรณ์ซ่อมยางค่ะ ตัวแม่แรง ในตำแหน่งของตัวติดกับถังรถด้านด้านในค่ะ มีไฟเบรกดวงที่สามแบบ แอล อี ดี มาเดี๋ยวเราไปดูห้องผู้โดยสารแถวที่สองกันดีกว่าค่ะ เริ่มมาดูข้างในกันค่ะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูภายในห้อง ผู้โดยสารแถวที่สองกันค่ะ แล้วก็ก้าวเข้ามาด้านในค่ะ ทางฝั่งของห้องผู้โดยสารแถวที่สองค่ะ ทางฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นเบาะผ้าพร้อมตกแต่งลวดลาย แล้วก็ด้านข้างค่ะ มีตัวตัดที่เป็น สีฟ้านั่นเองอาจิมองมันเป็นสีฟ้านะ ออกสีน้ำเงินสีฟ้าทำให้โทนภายในมันดูอบอุ่นขึ้น legroom กว้างขวาง headroom ด้านบนไม่ติดไม่ชนค่ะ แล้วก็มีตัวยึดยึด จุดยึดเบาะเด็กมาให้ มี belt มีตรงกลาง แล้วก็ยังมีตัวพอร์ต ยู เอส บี ให้ใช้งานค่ะ นี่แล้วก็ เบาะหลังก็สามารถนอนได้สะดวกสบายแบบนี้เลย ก็ถือว่าโอเคมากๆเลยค่ะ เราสามารถเก็บตรงนี้ลงไปได้ด้วยนะ เพื่อไม่ให้ชนหลังเราเวลานอนนั่นเองค่ะ มาไปทางฝั่งของประตูด้านข้างค่ะ ก็ทำการตกแต่งให้ดูสปอร์ตมากขึ้น กับตัว Nissan Almera Minor Change คันนี้ก็จะมีตัวเปิดค่ะ ที่เป็นสีดำ มีตกแต่งตัวที่วางแขนหรือวางมือของเราค่ะ เป็นลาย Kevlar ค่ะ ฝั่งด้านนี้จะเป็นวัสดุสีดำนะ ช่องวางขวดน้ำหนึ่งช่องค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปทางฝั่งของคนขับกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ใครที่อยากเข้ามารับชมตอนนี้ รถเรามีให้ดูแล้วก็ให้ทดลองขับด้วยค่ะ กับตัว Nissan Almera ค่ะ ตัว หนึ่งจุดศูนย์ Turbo อี แอล ค่ะ แต่จะมีในรุ่น วี แอล รุ่นท็อปสุดให้ได้ขับด้วยอ่ะมาทางฝั่งของคนขับด้านนี้ก็จะมีตัวด้ามจับเปิดประตูที่เป็นสีเดียวกันกับตัวรถ สัญลักษณ์กุญแจอัจฉริยะ แล้วก็ช่องเสียบกุญแจค่ะ ฝั่งด้านข้างค่ะ ประตูด้านข้าง ด้านคนขับด้านนี้ที่เท้าแขนจะเป็นหนังสีดำค่ะ สามารถกดได้สัมผัสได้ แล้วก็จะมีตัววางมือเป็นลาย Kevlar มีตัวปรับกระจกค่ะ สามารถปรับพับเก็บได้อัตโนมัติ แล้วก็สามารถปรับกระจกด้านข้างได้ มีปุ่มล็อกรถเปิดรถกระจกไฟฟ้าสี่บานอัตโนมัติฝั่งด้านคนขับค่ะ แล้วก็จะมีช่องวางของด้านข้างให้ใช้งานตามความต้องการเลย ก้าวตามกันเข้ามาด้านในค่ะ ในตัว Nissan Almera หนึ่งจุดศูนย์ Turbo อี แอล คันนี้ค่ะ เบาะจะเป็นแบบแมนนวล สามารถปรับ เอนเลื่อน ด้านหลังด้านหน้า พวงมาลัย ทิศทางการใช้งานสามารถปรับได้ค่ะ ปรับได้สี่ทิศทาง ดันเข้าหาตัว ดันออก ดันลง แล้วก็ดันขึ้นค่ะ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีฝั่งด้านนี้ มีปุ่มฟังก์ชันการใช้งานไม่ว่าจะเป็นปุ่มปิดป้องกันการชนด้านหน้า ปุ่มปิดการลื่นไถลของรถ Auto Start Stop นี่มีมาให้ แล้วก็ทางฝั่งด้านล่างก็จะเป็นตัวเปิดฝากระโปรงห้องเครื่องยนต์และก็ถังน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะ จะอยู่บริเวณด้านนี้เลย แต่ถ้าในกรณีที่รีโมทไม่มีอยู่กับเรา เราไม่สามารถเปิดได้ เราสามารถเปิดห้องสัมภาระท้ายจากด้านล่างตรงนี้ได้เลยค่ะ นี่ก็จะเป็นตัว Nissan Almera ค่ะ หนึ่งจุดศูนย์ Turbo EL Minor Change ค่ะ ราคา ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท และเดี๋ยวอาจีจะพาทุกท่านไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมภายในห้องโดยสารกันค่ะ